ก็ทั้งร้อนทั้งเบียดขับก็อันตรายคนต่างจังหวัดผมคนลำปางบ้านผมยิ่งไม่ต้องพูดถึงรถสาธารณะไม่มี แต่ในขณะเดียวกันมีคนคนหนึ่งจะไปไหนมาไหนนอกจากมีรถหรูเป็นขบวนแล้วยังต้องปิดถนนทั้งเลนให้ด้วย คุณเอาหรือไม่กับชาติ กับชาติ ที่จะเลี้ยงที่คนจวดคนส่วนมากรวมถึงตัวพวกคุณเองด้วยนั้น จะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย มีเมียคนเดียวมีลูกคนเดียว มีเมียคนเดียวมีผัวคนเดียวมีลูกคนเดียว ก็ยังยากแต่คนหนึ่งเอาเงินประชาชนไปเลี้ยงเมียยี่สิบกว่าคนอยู่ต่างประเทศ ดังนั้นเสื้อเหลือง ก็หยุดหาว่าเราชังชาติ ฟังคำถามของผม แล้วกลับไปคิดดีๆ ว่าคุณอยากเห็นชาติ เป็นชาติแบบไหน คุณอยากเห็นประเทศ เป็นประเทศแบบไหน ทั้งหมดที่เรากำลังต่อสู้ ไม่ใช่เพื่อนักศึกษาไม่ใช่เพื่อคนเสื้อแดง แต่เพื่อคนทั้งประเทศรวมถึงคุณด้วยก็ต้องถามกลับว่าการที่คุณรักสถาบันอย่างคลั่งไม่ลืมหูลืมตา มันให้อะไรกับประเทศชาติ มันให้อะไรกับตัวคุณ ไม่นับเงินที่ไม่นับเงินที่บางคนเขาอาจจะให้เป็นค่าจ้างพวกคุณในการมาทำร้ายพวกเรา พี่น้องที่เคารพครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะต้องพูดถึงกล่าวถึง ไม่ยาวมากนักแต่เป็นเรื่องสำคัญ เกี่ยวเนื่องด้วยทรัพย์สิน ส่วนกษัตริย์ ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ทุกวันนี้ครับพี่น้อง ในอดีตที่ผ่านมา เราจะมีสำนักที่เรียกว่าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ถึงแม้แต่ชื่อว่าส่วนพระมหากษัตริย์แต่กรรมสิทธิ์เป็นของประชาชน อันนี้ผมไม่ได้พูดของผมเองนะในกฎหมายฉบับเก่ามันเขียนไว้อย่างนั้นจริงๆ นั่นคือ ทรัพย์สินทั้งหลายนั้น ถึงแม้ว่ากษัตริย์จะเป็นผู้ใช้ แต่ตัวกษัตริย์ตัวบุคคลที่มาดำรงตำแหน่งกษัตริย์ไม่ได้เป็นเจ้าของนั่นคือใครจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ คนนั้นก็เป็นเจ้าของตามตำแหน่งเมื่อพ้นจากตำแหน่งไปแล้วก็ต้องคืน ถ้าเทียบกันง่ายๆก็เหมือนเจ้าอาวาสวัดนะครับผมทนายอานนท์ได้เคยกล่าวไว้ เจ้าอาวาสวัดมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าของวัดแต่เจ้าอาวาสวัด เป็นเจ้าของวัดหรือไม่ เจ้าอาวาสเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินหรือเปล่า แต่ทุกวันนี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดรัฐบาลประยุทธ์ที่เป็นรัฐบาลสำนักรับใช้ ได้ออกกฎหมายมาหนึ่งตัว บอกว่าต่อไปนี้ทรัพย์สินทั้งหลาย ที่เคยเป็นของส่วนพระมหากษัตริย์เป็นของสถาบันต่อไปนี้ไม่ใช่ของสถาบันแต่เป็นของตัวบุคคล เวลาเราพูดคำว่าสถาบันกษัตริย์หรือราชบัลลังก์นั้น เขาไม่ได้พูดถึงตัวคนที่มานั่งบนบัลลังก์แต่เขาพูดถึงประชาชนที่ค้ำบัลลังก์ไว้อยู่ แต่ทุกวันนี้ ทรัพย์สินมันโอนจากบัลลังก์มาถึงตัวบุคคลถ้าพูดง่ายๆต่อไปนี้ทรัพย์สินทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้ว วังทวีวัฒนาสนามหลวงต่างๆนานาจากเดิมทีที่เป็นของตัวสถาบันตอนนี้กลายเป็นของวชิราลงกรณ์เพียงผู้เดียว แล้วผมถามผมถามกลับไปที่การเปรียบเทียบเรื่องของเจ้าอาวาส ผมถามสักทีหนึ่งเถอะ เจ้าอาวาสเขามาปกครองวัด แต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของวัด แต่การที่โอนแบบนี้ก็เหมือนโอนชื่อโฉนดที่ดินให้เป็นเจ้าของเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสจะเอาวัดเอาช่อฟ้าใบละกาหางหงไปขายเมื่อไหร่ก็ได้ ถามว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้หรือไม่ หรือผมเปลี่ยนก็ได้ผมเปลี่ยนตัวอย่างก็ได้เผื่อคนเสื้อเหลืองเขาจะฟังและเข้าใจมากขึ้นอันนี้มันอาจจะแสลงหูไปหน่อย สมมุติ อ่ะไม่สมมุติอ่ะบ้านพักประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีคือบ้านพิษณุโลก กับทำเนียบรัฐบาล อ่ะผมไม่พูดถึงประยุทธ์ก็ได้เดี๋ยวมันชื่อเดี๋ยวชื่อนี้มันแสลงหูเขา คนที่คุณเคยอ้างว่าเกลียดชังนักหนาสมมติวันหนึ่งนายกทักษิณเกิดมาเป็นนายก แล้วบอกว่าเนี่ยต่อไปนี้ให้โอนทำเนียบรัฐบาลเป็นกรรมสิทธิ์ของนายทักษิณชินวัตรแล้วจะเอาไปขายคุณยอมได้ไหม อ่าถ้าคุณคิดว่าคุณยอมทักษิณไม่ได้ทำไมคุณยอมวชิราลงกรณ์ได้อะ ที่ผมถามคนเสื้อเหลืองนะฮะพี่น้องคนไหนพี่น้องคนไหนที่ฟังตรงนี้แล้วคิดตามแล้วแล้วคิดตามแล้วคิดทันส่งเสียงปรบมือหน่อยครับปรบมือเรียกสติคนเสื้อเหลือง ดังนั้น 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 หยุด หยุดการใส่ร้ายป้ายสี เราไม่ได้มาจวบจ้าบ เราไม่ได้มาจวบจ้าบเราไม่ได้มาชังชาติ แต่เรามาทวงสมบัติชาติคืนประชาชน แทนที่เราแทนที่จะมาตั้งคำถามกับเราเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องเล็กๆทั้งนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ มาถามก่อน การโกงชาติ การโกงชาติการปล้นชาติลักษณะนี้ผมถามเอาของหลวงสนามหลวงวัดพระแก้วพระแก้วมรกต เอาพวกของของเหล่านี้เอาสิ่งของเหล่านี้ที่เป็นทรัพย์สินแผ่นดินไปเป็นไปเป็นทรัพย์สินส่วนตัวอย่างนี้เรียกโกงชาติได้หรือเปล่าครับผม อย่างนี้เรียกปล้นชาติได้ไหมครับ ดังนั้นวันที่ยี่สิบห้านี้วันที่ยี่สิบห้าที่จะถึงนี้ไปทวงสมบัติชาติด้วยกันที่ต้นตอปัญหาที่คลังเก็บที่คลังเก็บทรัพย์สมบัติมันใหญ่ที่สุดที่สำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปกับผมไหมครับผม ใครที่จะไปส่งเสียงโห่ร้องให้ดังๆ ส่งเสียงโห่ร้องให้ดังๆส่งเสียงโห่ร้องให้เจ้าของวังทวีวัฒนาบอกว่าให้มันรู้ว่ามาจริง พี่น้องประชาชนครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องสำคัญ ที่ผมจะต้องบอกกล่าวทุกท่านบนเวทีนี้ เพราะพี่น้องทุกคนในที่นี้คือนักสู้ประชาธิปไตยและเป็นกำลังหลักของการเรียกร้องประชาธิปไตย ในช่วงสองสามในช่วงไม่กี่วันมานี้ไม่กี่สัปดาห์มานี้ ดังที่จะเห็นได้ ดังที่จะเห็นได้ว่าบรรยากาศมันเริ่มแปลกๆ ฝ่ายรัฐบาล พยายามที่จะยั่วยุให้เราใช้ความรุนแรง แต่เราชุมนุมกันมาหลายเดือนเราก็ไม่ เราก็ไม่ใช้ความรุนแรงสักที เรามันรอเรามันรอเราใช้ความรุนแรงแต่เพราะเราเป็นม็อบ เราเป็นการต่อสู้ที่ขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์และสติปัญญา เราจึงไม่ตกหลุมพรางง่ายๆล่อเรากี่ครั้งก็ล่อไม่สำเร็จหรอกสมน้ำหน้า
เลยใช้มินเนี่ยนใช่ไหม
ทำไมเขาต้องล่อ เพราะเขาต้องการตั้งเรื่องมาใส่ร้าย และไม่เพียงการใส่ร้าย ซึ่งผมคิดว่าเรื่องการใส่ร้ายนี้พี่น้องเสื้อแดงเข้าใจดีที่สุดเพราะถูกกระทำย่ำยีมานานผมขอนับถือน้ำใจทุกคนตรงนี้ แต่เรื่องที่ใหญ่กว่าการใส่ร้าย คือเขาต้องการ เขาต้องการ ที่จะสร้างเงื่อนไข ที่จะสร้างเงื่อนไข ให้มีให้ทหารออกมาใช้ความรุนแรง เขากำลัง เขากำลังหาข้ออ้างในการเข็นรถถังออกมายึดอำนาจ
เดี๋ยวกูจะไปยุด
ซึ่งเราทุกคนรู้เท่าทันเรื่องนี้เราจึงระมัดระวังและเราจึงยึดหลักการสันติวิธีมาตลอด เราไม่ไปเราไม่ไปทำร้ายใครเรามาแค่มือเปล่าและเราก็จะยังคงอยู่มือเปล่าให้โลกได้รู้ให้โลกได้รู้ว่าเราเป็นขบวนการสันติ เราเป็นขบวนการที่ไม่โง่ เราเป็นขบวนการที่ไม่ตกเป็นเครื่องมือของเผด็จการขุดหลุมฝังตัวเอง เราจึงเป็นเราจึงเป็นขบวนการที่ไม่ใช้ความรุนแรงและนี่คือหลักการที่เรายึดมาตลอดและจะยึดต่อไป แต่กระนั้นเองแต่กระนั้นเอง เผด็จการก็ย่อมเป็นเผด็จการ เพราะคุณสมบัติพื้นฐานของการเป็นเผด็จการคือการทู่ซีหน้าด้าน ไม่ทู่ซีไม่เอาแต่ใจเป็นไม่ได้หรอกเผด็จการ คนมันอยากจะยึดอำนาจตอนนี้มันรอจนแทบจะไม่อยากรอแล้ว มันรอจนแทบจะหมดความอดทน มันก็เลยเปลี่ยนเรื่องใหม่ มันก็เลยเปลี่ยนเรื่องใหม่ บอกว่าอ่าพวกคุณไม่ใช้ความรุนแรงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราส่งเสื้อเหลืองมาใช้ มันอยากให้มีการทะเลาะกัน มันอยากให้มีการปะทะกัน มันอยากให้มีการทำร้ายกัน จะได้ใช้ข้ออ้างตรงนี้บอกว่านี่ไงบ้านเมืองวุ่นวายคนตีกันคนยิงกันทหารขอมารักษาความสงบ ซึ่งข้ออ้างนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาเคยใช้เมื่อปีห้าเจ็ด
ใช่
วันนี้เขาเตรียมแผนที่จะใช้ข้ออ้างเช่นนี้อีก ดังนั้น ซึ่งข้อควรระวัง ข้อควรระวังน่าสนใจผมน่าสนใจมาก เพราะพี่น้อง อย่างเช่นวันก่อนที่เกียรติกาย เรามากันมือเปล่าไม่มีอะไรเลย มีแค่แพเป็ดยาง เขาก็พยายามจะยั่วยุทำให้เราโกรธฉีดน้ำใส่เราเอาน้ำกรดสาดใส่เรา รวมถึงเขายิงพี่น้องเราด้วย ซึ่งเป็นเรื่อง ที่รับไม่ได้เราจะต้องประณามกันชี้นิ้วไปทางวังทวีและประณามมัน ขอโทษผมอภัย
อยู่ข้างหลังนู่น
ผมไม่เคยผมไม่ได้ชินทาง ชี้นิ้วไปทางวังทวี
เออตรงนู้น
แล้วประณามมัน แต่ขอให้รู้แต่ขอให้ทราบไว้ว่า ถึงแม้คุณจะล่อให้เราโกรธ ถึงแม้คุณจะล่อให้เราใช้ความรุนแรงเราทุกคนในที่นี้มีสติ และจะไม่ตกหลุมพราง เราฉลาดและเราฉลาดพอ เราฉลาดพอฉลาดมากพอที่จะรู้ว่าไอ้คนที่ยิงพี่น้องเรานั่นน่ะมันออกมาจากค่ายทหารมันยิงเสร็จมันก็วิ่งกลับค่ายทหาร ดังนั้นไม่ต้องมาอ้างว่ามวลชนตีกันประชาชนตีกันจึงขอยึดอำนาจ มันไม่ใช่ประชาชนตีกับประชาชนมันประชาชนตีกับทหารที่ปลอมตัวมาเป็นประชาชน การสั่งการใส่ร้ายป้ายสีว่าเราใช้ความรุนแรงมีมาทุกยุคทุกสมัยแต่ครั้งนี้ด้วยความอดทนและความสร้างสรรค์ เราจะพิสูจน์ให้โลกรู้ เราจะพิสูจน์ให้โลกรู้ว่ามือเปล่าก็สามารถสู้กับปืนได้ ทำไมผมถึงกล่าวเช่นนี้ ทำไมผมทำไมผมถึงกล่าวผมถึงกล่าวเช่นนี้ อย่าลืมนะครับว่า นายใหญ่สุดของเขาคนนี้เขาต้องกลับประเทศอะไร การต่อสู้ของเราในตอนนี้เป็นประวัติการณ์ เป็นไปตะเป็นไปเป็นประวัติการณ์เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่โลกทั้งโลกเขาก็อยากรู้ว่าประวัติศาสตร์หน้านี้มันจะจบยังไง เป็นการต่อสู้ เป็นการต่อสู้ที่ใช้ เป็นการต่อสู้ที่ใช้ดอกไม้เป็นอาวุธ เป็นการต่อสู้ที่ใช้โบขาวเป็นอาวุธ เผด็จการ เผด็จการกำลังหาเหตุสร้างภาพเราให้เป็นคนป่าเถื่อน แต่ต้องชูโบขาวขึ้นมานะครับ จงชูโบขาวขึ้นมาสูงๆจงชูดอกไม้ขึ้นมาสูงๆชูความสร้างสรรค์ชูอุดมการณ์ขึ้นมาสูงๆเขาไม่อาจที่จะทำร้ายดอกไม้ได้ เขาไม่อาจที่จะทำร้ายโบขาวได้คอซองได้ขาสั้นได้เพราะตอนนี้มันเปลี่ยนไปเรื่องเกิดนิดเดียวโลกรู้ และนานาชาติกำลังจะประณามรัฐบาลไทยในตอนนี้ และถ้ามันมากกว่านี้ นานาชาติเขาจะไม่แค่ประณามรัฐบาลไทยแต่เขาจะประณามไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังรัฐบาลไทยด้วย ตอนนี้ปฏิบัติการอดทนอดทนอดรนทนไม่ไหว พลเอกอภิรัชต์องค์คงสมพงษ์ ไอ้แดงลูกพ่อไม่รัก ซึ่งตอนนี้โดนเรียกเข้าวัง ไปทำงานเป็นรองราชเลขาธิการ ตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังวิ่งเต้นกันสนุกสนานหาพวกชวนทำรัฐประหารอีกแล้วครับพี่น้องมันเตรียมตัวแล้ว สิ่งที่มันขาดอยู่ตอนนี้คือความชอบธรรม สิ่งที่มันขาดอยู่ตอนนี้คือสาเหตุ มันรอมันรอเอาความมันรอยั่วยุให้เราใช้ความรุนแรงแล้วเอาเป็นเหตุเราจะไม่หลงกลมันใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ ดังนั้นสัญญากับผมสองข้อก่อนที่ผมจะลาจากเวทีนี้ไป ข้อแรกเราจะต่อสู้โดยไม่ใช้ความรุนแรงเราจะไม่ทำร้ายร่างกายใคร เราไม่เคยทำร้ายร่างกายใครและเราจะไม่ทำมันอีกและเราจะไม่ทำมันเหมือนกับที่เราไม่ทำตลอดมา ข้อที่สอง แต่อย่างไรก็ตามถ้าปฏิบัติการมันหน้าด้านสุดๆมันหน้าด้านสุดๆแล้วมันทำรัฐประหารขึ้นมาจริงๆออกมาต่อสู้ด้วยทุกวิถีทางออกมาให้เต็มท้องถนน ออกมาให้ทุกสี่แยกทุกอำเภอทุกจังหวัดทุกตำบลทุกหมู่บ้าน เพื่อเกิดรัฐประหารขึ้นอีกครั้ง ออกมาแสดงเจตจำนงของประชาชนว่าบัดนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปราษฎรไทยทวงคืนความเป็นเจ้าของประเทศจะไม่ยอมเป็นฝุ่นใต้ตีนใครจะไม่มีใครจะไม่ยอมให้ใครปล้นชิงแผ่นดินเราไปอีกต่อไป ดังนั้นในวันนี้ ขอให้พี่น้องทุกท่าน ยืดอกขึ้นตรงเราแบกเกียรติภูมิของสถาบันประชาชนซึ่งเป็นสถาบันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทุกคนในที่นี้คือนักสู้เพื่อประชาธิปไตยผู้ทรงเกียรติเป็นอย่างยิ่งผมขอเชิญชวนพี่น้อง ครับอีกครั้ง สู้เคียงบ่าเคียงไหลไปด้วยกันวันที่ ยี่สิบห้า นี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปทุบหม้อข้าวศักดินาทุบหม้อข้าวเผด็จการ แล้วไปพบกัน ไปทวงสมบัติชาติคืนให้ราษฎร ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญครับผม